สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินจะมาสอนทำแกงโบราณนะคะ คือแกงบอนที่ทุกคนบอกมันแกงยากแล้วก็หากินยากด้วย ถ้าอยากจะทานแกงโบราณเข้าครัวป้ารินนะคะ วันนี้ป้ารินจะพาไปทำค่ะ ไปนะคะ อ่าแกงบอนนะคะ ก็ประกอบไปด้วยบอนนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ แกงบอนก็ประกอบไปด้วยบอนค่ะ ปลานะคะปลานิลก็ได้ปลาช่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา ใบมะกรูด น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็พริกแกงคั่วเนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนเอ่อสองช้อนโต๊ะแล้วกัน เพราะว่าแบนบอนมันเยอะ ก็สักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็กระชายก็ประมาณสักสองขีด ถ้ามันไม่มีแบบนี้นะคะ ที่จริงเราใช้แบบนี้ แต่นี้วันนี้แม่ค้าเขามีแบบนี้เราก็เลยเอามาแบบนี้ก็ได้ค่ะสองขีดนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปปั่นนะคะ เนี่ยจะเอาไปปั่น แล้วปลาเราก็จะเอาไปย่างนะคะ แล้วนี่เราก็จะเอาไปปอกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขั้นตอน เดี๋ยวเราจะเอาไปปอก นะคะ อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยว ถ้าคุณหาบอนไม่ได้ คุณก็เอาพวกก้านเผือกหรือก้านคูนก็ได้นะคะ ที่ตลาดนะคะ ส่วนมากตลาดที่จะมาจากบ้านแพ้วหรือจะมาจากต่างจังหวัดก็จะมีค่ะ ก้านเผือกหรือก้านคูนนะคะ แทนได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปอกกันนะคะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปอกผักกันนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะปอกแบบเนี้ย เนี่ยปอกแบบนี้เราก็หั่นเลยนะคะ
ปอกลอกเปลือกออกหมดไหมฮะเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย
ใช่ค่ะ ปอก แล้วเดี๋ยวเราก็หั่น เดี๋ยวเราค่อยไปล้างอีกทีนะคะ ปอก ปอกให้ห้าลูก
รอบด้านเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็หั่น เดี๋ยวเราค่อยไปล้างกันนะคะ แล้วก็ปอกไว้ก่อน ปอกเลยค่ะ
ใช้ได้ทั้งก้านเลยเหรอครับ
นี่ได้เลยค่ะ ใช้ได้ทั้งก้านค่ะ เนี่ยลอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่น หั่นเฉลียงเฉลียงนะคะ บอกว่านี่มียอดมันแล้ว ตัดนี่ออก แล้วก็ตัดท้องมันออกเนี่ยท้องมันบางๆเนี่ยฮะ แล้วก็ปอก ปอกผิวผิวมันออก เราจะล้างแล้วนะคะ เฮ้ย เราหั่นอ่าปอกเสร็จ แล้วก็หั่น แล้วก็เอามาล้าง เนี่ยแกงบอนเราจะย่างปลาก่อนนะคะ นี่ฮะเราจะทำการย่างปลา เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราย่างปลาไปให้สุกนะคะพอย่างปลาสุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อออกแล้วจะเอาเนื้อไปใส่แกงบอนนะคะเนี่ย ก็รอกัน พักหนึ่งอะค่ะ เนี่ยไม่เคยใช้
สุกใช่ไหม อันนี้คือสุกใช่ป่ะหรือว่า
อ่าสุกสุกสุกใช่
แต่ก็คือสุกไม่ได้สุก
ไม่ค่ะสุกแค่แกะเนื้อออกนะคะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเราย่างไปเราก็จะแกะหนังออกก่อนนะคะ
หนังหนังไม่ใช้
เราแกะหนังออกห้าหนังไม่เอานะคะเดี๋ยวเราแกะหนังออกเนี่ยพอแกะหนังออกเสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อนะคะเอาเนื้อเนี่ยไปอ่าโขลกใส่ในแกงนะคะ หนังนี่เราไม่เอาค่ะเนี่ยเดี๋ยวก็สุกแล้วเห็นไหมฮะสุกง่ายอะค่ะโอ้ย ย่างนี่ละค่ะย่างอยู่นะคะ ย่างอยู่นะคะ
ให้สุกพอแกะเนื้อออก
ใช่ค่ะ เอาปลาสุกแค่แกะเนื้อออกเดี๋ยวเราจะเอาแต่เนื้อนะคะเราไม่เอา ส่วนอื่นเลยเดี๋ยวแกะหนังออกด้วยนะคะเนี่ยหนังก็ต้องแกะออกค่ะ
กระชายต้องเอาไปปั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ ปั่นนะคะเดี๋ยวใส่น้ำเข้าไปหน่อยน้ำต้มสุกนะคะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้พอไม่ต้องเปิดนี่ เราจะใส่พริกนะคะพริกใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะอย่าใส่เยอะเพราะว่าแกงบอนเนี่ยเขาจะไม่กินเผ็ดกันอ่า เขาจะกินอ่าค่อยๆ เขากิน รสรสค่อยๆอ่ะไม่ไม่ให้เผ็ดมาก
เติมน้ำอีกเหรอครับ
นิดนึงมันเนี้ยมันจะ ไม่พอ อ่ะ
น้ำต้มสุก
น้ำต้มสุกอ่ะ ปั่น เราจะมาใส่ปลานะคะ
ปลาที
ปลาที่เราแกะเนี่ยค่ะ
่ย่างแกะ
ปลาที่เราแกะเอา
หนึ่งตัว
อ่าหนึ่งตัวที่เห็นที่ย่างนะคะแล้วก็เอาหนังออกก็เหลือแต่ปลาเนี่ยค่ะแล้วเราจะใส่ ใส่ไปปั่น อุ้ย
ปลาหนึ่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปลาหนึ่งตัว นี่แหละค่ะ เราก็จะมาปั่นปลานะคะ อ้าว ปิดฝา อ้าวปั่นปลา เอาละค่ะ
พอแล้วเหรอครับ
เราจะเตรียมไปแกงกันแล้วค่ะ
ก็คือให้เข้ากัน
ให้มันเข้ากัน
ให้เข้ากันเฉย
ตอนนี้มันเข้าเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปแกงกันแล้วนะคะไปค่ะ อ่าก่อนที่จะแกงบอนนะคะเราต้องต้มน้ำให้เดือดอย่างนี้ก่อนนะคะเนี่ยต้มน้ำให้เดือดพล่านๆอย่างนี้เลยเพราะว่าเราจะใช้น้ำดิบไม่ได้นะคะเราต้องใช้แต่น้ำสุกเท่านั้นนะคะ แกงบอนต้องใช้แต่น้ำสุกค่ะเนี่ยต้มไว้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องกันอีกทีนะคะแค่นี้แหละค่ะ พอน้ำเดือดอย่างนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บเขาเรียกว่าใส่พอเป็นพิธีก่อนนะคะยังไม่ได้วัดรสชาติใส่เป็นพิธีคือประมาณสักอ่าหนึ่ง อ่าน้ำตาลปี๊บ
ๆหนึ่งอะไร
อ่าหนึ่งทัพพีหรือเนี่ยหนึ่งนะคุณดูประมาณประมาณหนึ่งอ่าเอาน้ำน้อยๆนะคะคุณอย่าเอาน้ำเยอะถ้าน้ำเยอะเดี๋ยวพอใส่ผักใส่อะไรตอนนี้มันหลงจ้งเพราะเพราะผักก็มีน้ำกะเอาอ่ะประมาณสักหนึ่งลิตรก่อนนะคะแล้วก็น้ำปลาสักหนึ่งทัพพี
ปริมาณน้ำนะให้ให้ปริมาณ ก็กะเอาใช่ไหมครับ
แล้วก็น้ำมะขามเปียกอีกสักหนึ่งทัพพีอันนี้คือใส่เป็นพิธีนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คุณจะแกงบอนคุณต้องเอาน้ำสุกทั้งหมดนะคะเนี่ยต้มน้ำขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณก็แบ่งน้ำ สุกอะน้ำต้มแล้วนะคะแบ่งเอาไว้เผื่อจะไปขยำน้ำมะขามเปียกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน้ำไม่พอคุณก็ต้องเอาน้ำสุกใส่เราจะไม่ใส่น้ำดิบนะคะห้ามใส่น้ำดิบนะคะเนี่ยนะคะนี่ใส่ไปพิธีแล้วนะคะมีน้ำตาลน้ำปลาน้ำมะขามเปียกนะคะสามน้ำแล้วเมื่อเราใส่น้ำสามอย่างนี้ไปเราก็ใส่ผักเลยค่ะ เนี่ยเราก็จะเอาผักใส่เลยนะคะเรายังไม่ใส่พริกนะคะเราใส่ผักก่อนค่ะใส่ผักต้มไปจนฝาผักจะนิ่มนะคะแล้วคุณค่อยไปใส่พริกหรือว่าปลาเมื่อกี้ที่เราโขลกนะคะเนี่ยต้มไปเลยค่ะต้มไปให้มันเปื่อยเลยอ่ะเพราะว่าแกงบอนเนี่ยเขาต้องเปื่อยนะคะมันถึงจะทานอร่อยใช่ไหมคะ เนี่ยต้มไปเลยค่ะเคี่ยวไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกว่าจะเปื่อยอะค่ะ
แล้วไฟอะครับ
ไฟก็แรงไปเลยไม่ต้องกลัวเลยให้ผักเปื่อยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราถึงจะมาค่อยๆใส่พริกปลาอะไรเมื่อกี้ที่เราปั่นไว้อะค่ะฮะเพราะน้ำผักนี่ต้มไปยาวเลยนะคะต้มไปให้เปื่อยนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ
ปั่นไว้ใช่ไหม
อย่างเมื่อสักครู่เมื่อกี้นะคะให้เปื่อยแบบนี้ค่ะเนี่ยเปื่อยเนี่ยผักเปื่อยนะคะเนี่ย เนี่ยเปื่อยอย่างนี้นะคะให้ผักเปื่อยๆอย่างนี้นะคะเนี่ยเปื่อยแล้วเราก็จะเอาพริกที่ปั่นเมื่อกี้มาใส่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเนี่ย ปั่นเลยแหละเราก็มาคนดู เข้ากันแล้วยังนะคะแล้วก็ก็เนี่ยเอาน้ำสุกนะคะเอาน้ำสุกล้างเนี่ยใส่ลงไปหน่อย
ของเนื้อปลาที่อยู่ก้นก้นเครื่องปั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ เราก็จะน้ำสุก นี่ค่ะเราก็เอาน้ำสุกนะคะล้างเครื่องปั่นใส่ลงไปน้ำสุกนะคะ เน้นเลยว่าน้ำสุกอ่ะทีนี้เราก็จะชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติที่เราใส่ไป อ่าเมื่อกี้เนี่ยใส่เราอ่านี่ใช่
ตอนแรกใช่ไหมฮะตอนแรกที่ใส่ตอนน้ำ
ใช่ค่ะ
น้ำ
ที่เราใส่เพื่อ
น้ำน้ำต้มตอนแรก
ใช่ เราก็ชิมดูว่ามีรสแค่นั้นนะมันแค่ไหน อยากไม่ได้เราก็ใส่ ใส่น้ำตาล ตาลนะคะใส่น้ำตาลลงไป
อีกเท่าไหร่ฮะ
แกงบอนเนี่ยเขาจะต้องออกหวานนะคะ เราก็ใส่ลงไปอีกหนึ่งทัพพีอ่ะเมื่อกี้เราใส่ทัพพีใช่ไหมคะเราก็ใส่ไปอีกหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกอีกหนึ่งทัพพีนะคะ สองก็ได้นะคะ
เป็นน้ำตาลปี๊บสองทัพพีน้ำน้ำมะขามเปียกสามทัพพีถูกไหมฮะ
อันนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะน้ำปลาใส่อ่าเดี๋ยวน้ำปลานะคะ อ่าเราจะใส่น้ำปลาอีกหนึ่งทัพพี เอาเราใส่น้ำปลาอีกหนึ่งทัพพีนะคะปึ๊บ แล้วก็ ลองดู ชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แล้วอีกหนึ่ง คุณชิมคุณชิมให้ได้น้ำมันรสมันจะ
เป็นน้ำปลา
เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ต้องเปรี้ยวเค็มหวานเท่านั้นนะคะต้องให้ได้สามรส
งั้นงั้นสรุปเมื่อกี้นิดนึงก็น้ำปลาสามทัพพี
อ่า
น้ำมะขามเปียกสามทัพพี
อ่าใช่
น้ำตาลปี๊บสองทัพพีถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ในสัดส่วนของแกงหม้อขนาดนี้นะฮะ
เปรี้ยวเค็มนิด นี่เลยและไม่ค่อยเผ็ดถ้าถ้าเผ็ดไม่ได้เผ็ดแล้วทานไม่ได้เลยแกงบอนเขาจะไม่เผ็ดกัน เผ็ดแค่พอ พอเผ็ดพอประมาณทานได้ถ้าเผ็ดมากๆโอ้โหเขาไม่ทานมันเผ็ดมาก ชิมดูถ้ายังไม่ได้คุณต้องเติมนะคะยังไงก็ต้องให้ได้รสมันก็ต้องออกหวานนิดนึงอ่ะ
เปรี้ยวเค็มหวานเหรอ
อ่า มันจะต้องให้อย่างนั้นเลยไม่งั้นไม่อร่อย ต้องเติมให้ได้อ่ะให้ลิ้นนะคะใช้ลิ้นดู ให้เปรี้ยวเค็มหวานก็แล้วกันอ่ะ ถ้าออกมาเปรี้ยวเค็มหวานโอเคเลย เพราะว่าสัดส่วนเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกเพราะนะเพราะบางบ้านเขาก็จะ แหมชิมยังไงก็นี่ให้ประเมินไปแล้วกันนะปริงให้แค่นี้แล้วคุณไปเติมอีกแต่ถ้าถ้าต้องการให้แต่แน่ๆต้องให้ได้เปรี้ยวเค็มหวานอ่ะ กินเป็นไหม อ่าเสร็จแล้วนะคะแกงบอน นู่นเลยยายป้าลินน่ะเป็นแม่ครัว มีงานทอดกฐินที่วัดบางปลาค่ะ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมยายป้าลินเป็นแผนกแกงค่ะแกงบอนนี่ยายเลยเก่งมาก แกงกันเป็นหม้อแหกใบใหญ่ๆเลยนะคะหลายๆหม้อ ยายป้าลินแกงเพราะงานกฐินคนก็มากันเยอะมากเลยเพราะนั้นนี่ล่ะค่ะที่ป้าลินทำลงไปเนี่ยคุณไปทำทำได้เลยมันอร่อย แล้วคนเขาทำกันไม่เป็นไงฮะแต่ป้าลินเผอิญมียาย ทำมาก่อน ป้าลินก็เลยทำได้ พี่สาวป้าลินยังไม่เอาเลยบอกไม่เอาอะทำยากแต่ป้าลินน่ะง่าย ชอบไหมฮะคุณไปทำทานกันดูนะคะนี่
อืม
อร่อยอร่อยจริงๆไม่เชื่อคุณไปทำเลยทำเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย